พี่บาสตื่นได้แล้ว ไปเที่ยวไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปของ Thai Sketch นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรา จะมาพาเดินวาดรูปกันนะครับ เป็นทริปเที่ยวระยองนะ วันนี้วันแรกนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งขับรถมาถึงระยองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดเก่าของตัวเมืองระยองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็มีตรงไหนนะ เดี๋ยวผมพาเดิน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเดินกัน เนี่ย อืม ศาลเจ้าแม่ทับทิมบรรยากาศน่าวาดรูปมากเลย โอ้ตึกเก่าเยอะมากเลยครับ มีข้าวหลามอะไรกินนะ เนี่ยสวยสวยมากเลยนะชอบตึกหลังเนี้ย ดูแบบแม้เป็นอิฐข้างล่างนะ
พ่อไม่ชอบ
ใช่ครับ
จบเลย
อืมสวย
ระยอง ระยองฮิ
อืม ที่ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแวะกันที่ Prompt cafe นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหมาะกับการนั่งวาดรูปกันขนาดไหนนะครับ
จะเห็น ข้างหลังได้
นี่เป็นทางเดินเลยนะ
อือหือ ไม่ได้เอาหมวกมา
เอ้ยลืมลืม
พร็อพลืมพร็อพ
ลืม prop เลยอ่ะ ทางเดินนะพี่น้องแล้วก็จะมีทางเดินตรงนู้นของเรา
โอ้แย่
แล้วก็เป็นทางเดินแล้วก็เดิน แล้วก็ไปยอดตรงนู้นถ่ายรูปได้ มานั่งวาดรูปก็ได้
อืม
อ๋อ
แอดเขาแหลมหญ้า
นี่ไงเขาแหลมหญ้าเนี่ย เขาแหลมหญ้า แต่ว่านี่เขาแหลมหญ้าแต่ว่าเรียกว่า มันรวมอยู่ในเสม็ดเนี่ยเป็นอุทยานเขาแหลมหญ้า
อืม
ก็คือทั้งเวิร์กเนี่ย ไปถึงแล้วก็รวมฝั่งนู้นด้วย
อือหือ
เป็นเขตอุทยาน
อือหือ
สวยดีนะ
จบเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
สบายใจได้ไหม
สบายใจละ
อืม
คนเยอะนะ
อืม ต้องระวังเดินระวังก่อน มันมีอย่างต้องก่อน <laughs> คนรีบเดินกลับเลยนะครับ ไม่รอเลยนะครับคนตุ๊กแก
เราเจอสิ่งมีชีวิต ที่อาศัยอยู่ที่นี่
<laughs> ถึงกับรีบเดินกลับเลยทีเดียวเชียว
ที่เหลือเพียง
อ่าจุดนี้นักเที่ยวทั่วไปพี่รถบัสยังไม่ขึ้น
บ้านหอบฟาง
บ้าหอบฟางมาก ไม่ต่างกัน มันไปสักสิบวัน อ๋อเหรอครับ
ขึ้นทางโน้น
อ๋อเขาก็ต้องขึ้นทางนู้นใช่ไหมเราก็ไม่รู้นี่
ใช่ ต้องไปคัดตรงนู้นก่อนไหม
คัดกรองก่อน คัดกรองนะคะ
สองคนค่ะ แล้วแต่กี่คืนคืนเดียวค่ะ
อ๋อ
เรานั่งรอตรงนี้เหรอคะ
แน่นอนนี้ค่ะ นี่กี่โมงคะเนี่ย เรือออกเรือออกกี่โมงนะสิบเอ็ดเที่ยงครึ่งใช่ไหมเอ้ยเที่ยงสิบ
หืม เที่ยงสิบนาทีค่ะ
อืมเดี๋ยวรอ
เที่ยงสิบนาทีเรือมา
ตอนนี้จะหลับยัง
ตอนนี้เที่ยงหกนาทีแล้วค่ะ
รอต่อไปนะคะ ถึงเสม็ดแล้วก็ถึง รีสอร์ทแล้วนะครับ ชื่ออ่าวช่อ อะไรอะไฮ อะไรรีสอร์ทสักอย่างนี่แหละนะครับเดี๋ยวเราจะ เรามาหามุมวาดรูปกันนะว่าที่ไหนที่ไหนบ้างนะพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะนั่งวาดรูปและถ่ายรูปนะ ไม่รู้จะได้วาดรูปหรือเปล่านะคือกะมาพักผ่อนเต็มเรามาเดี๋ยวผมจะลองรีวิวนะครับตัวห้องพักนะของที่อ่าวช่อนะครับ อ่าระเบียงนะมีที่นั่งนะครับ ระเบียงมีที่นั่ง เดินไฟได้นะ เดินไฟได้นะครับ โอ้มีที่ราวแขวนผ้าด้วย ไว้ตากผ้าเปียกเนอะ ถ้าทางจะนั่งชิว สวัสดีครับ
ฮัลโหล มาหาใครคะ
อ๋อเข้ามา ขอชมห้องหน่อยครับผมได้ไหมครับ
เชิญค่ะ
มีตรงไหนบ้าง โอเค
โอ้นี่นั่งรอจน
อ่ะนะครับวันนี้มีอะไรบ้างในเตียง เตียงด้านหลามากโอ้
เลิศค่ะ
เอ่อมีมุ้งนะอ๋อมีอะไรเขามีอะไรบ้างมีโต๊ะทำงานให้ด้วย
ว่าแล้วก็
ทีวีให้เครื่องหนึ่ง ตู้เย็นอู้มีเครื่องดื่มเต็มเลยแต่คิดตังค์หมด
ใช่ค่ะ
<laughs> น้ำได้เฉพาะน้ำหนึ่งขวดนะคะ
น้ำเปล่าสองขวดเท่านั้นนะคะที่ทานได้
เออน้ำเปล่าสองขวดนะคะ เอ๊ะแล้วบอกกาแฟอะไรไหมคะใช่ไหม
กาแฟอยู่ด้านนู้นนะคะ
อ๋อโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวมีได้ตู้ ตู้โอ้มีล็อกเกอร์มีรองเท้าแตะให้ด้วย มีชุดใส่นอนเอ๊ะชุดใส่เปียก ให้คู่ชุดหนึ่งนะ ผ้าสองผืนรองเท้าสองคู่ ที่เหลือไม่มีอะไรนะ เหลือให้อีกเหลืออีกเขามีไฟฉายด้วยใช่ไหมคะอันนี้ที่ไหนครับไฟฉายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้มีหมดแอร์ที่เขามีการ์ด แล้วก็มีพจมานนะครับพจมาน โอ้วิวนะ อันนี้มีสมบัตินะ ที่กองนะครับ โอเคเนาะก็ดีนะครับแล้วก็มีช้างมีร่ม มีร่มให้สองคันมีกระเป๋า มีเป็นมินิบาร์เนาะมีกาแฟอุ้ย นี่มินิบาร์นะครับมีกาแฟมีชามาม่าเล เอ๊ะนี่เขาคิดตังค์ป่ะ
กินได้แต่ชากาแฟมั้งคะ
หรอ
นอกนั้นอาจจะต้องคิดตังค์
นี่ครับนี่เอานี่ไงเขามี ก็มีตัวรายการอยู่
อ่ามีแล้วค่ะ รู้สึกน้ำนี่เขาให้เราดื่มฟรีนะคะนี่น้ำดื่มฟรีค่ะ
อืม
นอกนั้นเสียตังค์หมดเลยค่ะ
<laughs> เสียตังค์หมดเลยค่ะ
ยกเว้นชากาแฟ
ก็ไม่ได้กินเรานะคะเราก็ได้นะคะโอ้อันนี้ข้างในนี่ที่เขามีนี่ด้วยนะไดร์เป่าผมนี่ มีตะปักกันน้ำมีสบู่ อ่ะแล้วเป็นแบบนี้นะ อุปกรณ์ประทินผิว นี่เป็นแปรงสีฟันป่ะผมก็ไม่แน่ใจ โอเคห้องน้ำนะแล้วก็ อาบน้ำ เป็น แผ่นอะคริลิกแผ่นโปร่งใสนะ มีน้ำอุ่นให้พร้อมเลยน้ำอุ่นน้ำเย็น ไม่มี rain shower นะครับ อันนี้ออกไป นี่ครับมีผ้าเช็ดตัวให้ โอเคนะครับประมาณนี้นะ พจมานกำลังเก็บของ
ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ
ฝนตก เพิ่งได้ออกมาจาก รีสอร์ท <laughs> เมื่อกี้เราไม่ได้อัดนะถ่ายเสียดายไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยถ่ายนะ เมื่อกี้ฝนมันตก หิวยัง หิวอิ่มแล้ว
อิ่มอยู่
ใช่ไหมอิ่มอยู่พี่หิว หิวตลอดแหละ ได้ข่าวกินข้าวด้วยนะเมื่อกี้นี้
อย่างหนักเลย
สาดถึงนะ
ฮัลโหลขับมอเตอร์ไซค์
ทริป Survival ค่ะ เช้านี้เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่อ่าวประการังนะคะ พระอาทิตย์ตอนหกโมงกว่า นี่ นู่นไงจะเป็นปลายแหลมไหมคะ
เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องเดินไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดินทางตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นี่เราต้นไม้ผ่านต้นไม้นี่ก็ได้
ว้าว
ปกติทำงานตื่นตีสี่ดูนี่นะ
บ้าง
เนี่ยนั่งตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูตรงปลายชิงช้าตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืมลงไปถึงข้างล่างได้ปะคะได้สิ
ได้ค่ะเนี่ยเดิน แต่ว่าไม่ต้องลงไปหรอก อันตราย เดี๋ยวลื่นฝนมันตกนะคะ
ค่ะ
ระวังลื่นนะ เดินอยู่นี้ก็พอ
ระวังลื่นนะคะ
ปื๊ดลุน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 ไปเลย เนี่ยตรงนี้สวย นี่มีต้นไม้
เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นตรงนั้นไงพระอาทิตย์ตกที่รัก
ใช่ค่ะพระอาทิตย์ตกนั่นไง เขาเอาหินไปกองกองไง มีแบบว่าไปกองแบบเรียง เนี่ยมุมนี้สวย คอเรียมากๆ
อืม
บรรยากาศดีนะ ยุ่งกัด
ฮัลโหล ไปไหนคะ
แว้นค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวกับแว้นต่อนะฮะ แว้นต่อ ไปแว้นที่ไหนคะสกอยคะแว้น จะพาสกอยไปแว้นนะคะ
เออสวยดีนะ
นี่เหมือนตรงนี้อ่ะนี่ก็ได้ไหมถ่ายไหม
ว้าวว้าว
นี่ไงสะพานไหมถ่ายไหม ถ่ายรูปนะ
กลับแล้วค่ะกลับแล้วเหนื่อยไหมคะขับรถ
อ๋อไม่ค่ะ